อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน พนมมือขึ้นมา เตรียมทำความเคารพค่ะ ฟังเสียงสัญญาณนะคะ พูดพร้อมกันค่ะ ค่ะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การเรียนการสอนใน อี พี ที่ หก นี้ เช่นเคยค่ะ ครูจะขอพาเด็กๆ ไปทบทวนภาคทฤษฎีกันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ฟังไม่ทัน หรือไม่เข้าใจ เด็กๆสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากหนังสือวิชาดนตรีสากลเลยนะคะ ทบทวน ภาคทฤษฎี ลักษณะตัวโน้ต ใช้บอกอะไร ใช้บอกความสั้นยาวของเสียงโน้ต ลักษณะตัวหยุด ใช้บอกอะไร ใช้บอกจังหวะในการเงียบเสียง หยุดเล่น หรือหยุดร้องค่ะ ตำแหน่งตัวโน้ต บนบรรทัดห้าเส้น และบนแป้นคีย์บอร์ด ใช้บอกอะไร ใช้บอกระดับเสียงโน้ตสูงต่ำ โดยใช้ชื่อโน้ต โดเรมีฟาซอลาที และ C D E F G A B แทนค่าในการบอกระดับเสียง และมีวิธีการบันทึกตัวโน้ต บนบรรทัดห้าเส้น เป็นสองลักษณะคือ หัวโน้ต คาบเส้น และอยู่ในช่องค่ะ เครื่องหมายสัญลักษณ์ทางดนตรี ใช้บอกวิธีการเล่นดนตรี เช่น เครื่องหมายสัญลักษณ์ที่เด็กๆจะได้เจอในเพลงเล่นคีย์บอร์ด ดังต่อไปนี้ค่ะ กุญแจซอ ใช้กำหนดระดับโน้ตเสียงกลางไปถึงเสียงสูง กุญแจฟา ใช้กำหนดระดับโน้ตเสียงต่ำ Time Signature คือเครื่องหมายกำหนดจังหวะและค่าตัวโน้ต เส้นกั้นห้องใช้แบ่งห้องเพลงออกเป็นส่วนๆตามจังหวะที่ถูกกำหนดไว้ค่ะ ทวน สเกล C major ค่ะ เด็กๆคะ วางมือค่ะ อ่า วางมือโค้งๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับใครที่มีเครื่องคีย์บอร์ด ให้วางมือที่ตำแหน่ง ออกเตปที่สามนะคะ ก็คือโดเสียงกลาง ส่วนใครที่เล่นจากแอปมือถือนะคะ ก็สังเกตนะคะ จะมีสองดำกับสามดำ หนึ่งออกเตปแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้หนูเลือกวางมือที่สองดำนะคะ โดจะอยู่ตรงลิ่มสีขาว ลิ่มแรกของสองดำนะคะ อ่ะพร้อมนะคะ สเกล C major เริ่มต้นจากเสียงโด เร มี นะคะ ฟา ไขว้นิ้วโป้งไป ฟา ซอน ลา ที โด อ่าจำได้ไหมคะลูก อันนี้เป็นเสียงขาขึ้นนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นไปเด็กๆจะสังเกตได้ว่าเสียงมันจะสูงขึ้นใช่ไหมคะ อ่า อีกรอบนะคะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด อ่า จำกันได้แล้วใช่ไหมคะ ฟังจังหวะนะคะ ครูแมวนับ หนึ่งถึงสี่ เล่นพร้อมจังหวะที่หนึ่งเลยนะคะ ฟัง หนึ่ง สอง สาม สี่ กดโด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด สอง สาม สี่ เริ่ม โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด สอง สาม สี่ กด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 โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด อ่ะ ครูแมวเพิ่มความเร็วนะคะ แปดสิบ ค่ะ อ่า เด็กๆเริ่มเล่นคล่องแล้วเราจะเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป สอง สาม สี่ กด สอง สาม สี่ กด สอง สาม สี่ กด อ่า เพิ่มอีกเพิ่มเป็น เก้าสิบ กันแล้วกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โด เร มี ฟา สอง สาม สี่ กด สอง สาม สี่ กด สอง สาม สี่ กด เอ๊ะ ถ้าเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยจะทันกันไหมนะ อ่า ลองสิ ลองสิคะ อ่า พร้อมนะคะเด็กๆ ครูแมวนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เริ่มต้นนะคะ สอง สาม สี่ อ่า อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปดูระดับเสียงโน้ตเพลงที่ครูให้เด็กๆลองฝึกอ่านและเขียนชื่อในสัปดาห์ที่แล้ว ครูแมวขอแนะนำการแบ่งห้องโน้ตเพลงก่อนนะคะ ในหนึ่งห้องเพลงของเพลงนี้จะมีโน้ตที่ถูกบันทึกไว้ห้องละสี่จังหวะ โดยมีเส้นกั้นห้องเป็นตัวแบ่ง ถ้ามีหนึ่งเส้น เราจะเรียกว่าเส้นกั้นห้อง ถ้ามีสองเส้นที่เหมือนกัน เราจะเรียกว่าเส้นกั้นห้องคู่จบตอน ถ้ามีสองเส้นโดยที่เส้นที่สองเป็นเส้นทึบ เราจะเรียกว่าเส้นกั้นห้องคู่จบเพลง แต่เพื่อความสะดวกและง่ายต่อการมองเห็นของเด็กๆ ครูจึงได้มีการใช้ตัวเลขที่อยู่ในวงรีสีชมพู บอกชื่อห้องเอาไว้ให้เด็กๆ จะได้ดูตามที่ครูสอนง่ายขึ้นนะคะ เอาล่ะ เราจะเริ่มมาเฉลยชื่อระดับเสียงโน้ตในแต่ละห้องเพลงกันเลยนะคะ ใครที่เขียนผิดสามารถลบและแก้ไขตามไปได้เลยนะคะเด็กๆ อ่า มาดูกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆคะ มาดูที่โน้ตเพลงกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูแมวจะมาเฉลยจากสัปดาห์ที่แล้วที่ครูแมวให้เด็กๆลองไปฝึกการอ่านโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นกัน เด็กๆจำได้ไหมคะ ตำแหน่งหัวโน้ตที่คาบเส้นและอยู่ในช่องมีชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ อ่า วิธีการที่เราจะอ่านระดับเสียงโน้ตเพื่อบอกให้รู้ว่าเสียงนั้นชื่อว่าโดเรมีฟาหรือซอลาทีนั้นนะคะ เราไม่ต้องไปดูที่ลักษณะหน้าตาของเขาว่าเป็นหัวสีอะไรแบบไหน แต่ให้ดูที่ตำแหน่งบนบรรทัดห้าเส้นนะคะ ว่าอยู่คาบเส้นไหนช่องไหนนั่นเองนะคะอ่ะมาดูที่ห้องที่หนึ่งนะคะ วิธีการดูห้องครูแมวก็ชี้แจงไปแล้วเนาะ ก็ดูจากได้ที่สีชมพูนะคะ ตรงวงรีที่เป็นสีชมพู และก็จะมีตัวเลขใช้บอกนิ้วมือในการเล่นให้เด็กๆด้วย ถ้าเด็กๆนะคะ อยู่ที่บ้านอยากจะฝึกซ้อมเอง แล้วจำไม่ได้ว่าตรงโน้ตตัวนั้นจะใช้นิ้วที่เท่าไหร่นะคะ ครูแมวมีตัวเลขเพื่อที่จะบอกด้วย ส่วนตรงคอร์ดที่เป็นภาษาอังกฤษ อันนั้นจะเป็นมือข้างซ้ายเราจะยังไม่ฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็เนื้อเพลงที่อยู่ด้านบนนะคะ ที่เป็นฉันและเธอมาเจอกันตรงนี้ เดี๋ยวเมื่อเราเล่นโน้ตจบเพลงแล้วครูแมวจะย้อนกลับมาสอนตรงเพลงร้องอีกทีนะคะ อ่ะ มาดูที่ห้องที่หนึ่งค่ะ ห้องที่หนึ่งหลังจากเครื่องหมายกำหนดจังหวะก็จะเป็นตัวหยุดสองจังหวะนะคะ เมื่อเด็กๆจะเล่นคีย์บอร์ด จังหวะที่หนึ่งกับที่สองนี้เราจะไม่มีการเล่นนะคะ เราจะข้ามไปเล่นที่ตรงโน้ตตัวแรกที่หัวคาบเส้นน้อยนั่นก็คือตัวโดนั่นเองนะคะ อ่า ห้องที่หนึ่งโน้ตมีชื่อว่าโด โดค่ะอ่าสองตัวนะคะอ่าต่อไปทีนี้ไปดูห้องที่สองค่ะห้องที่สองโน้ตตัวแรกหัวคาบเส้นที่สองเหมือนกับกุญแจซอเขาก็จะมีชื่อว่าซอนั่นเองค่ะอ่าถัดไปเลยค่ะถัดไปหัวคาบเส้นน้อยก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ค่ะโดนั่นเองค่ะอ่าและต่อจากโดก็จะเป็นโน้ตตัวลาตัวลาจะเสียงสูงกว่าตัวซอหนึ่งเสียงนะคะจะอยู่ในช่องที่สองค่ะอ่ะทีนี้ไปเด็กๆไปดูตรงห้องที่สามห้องที่สามโน้ตตัวแรกคาบเส้นที่สองเหมือนกุญแจซอก็จะชื่อว่าซอ และตัวถัดไปอยู่ใต้เส้นที่หนึ่งชื่อว่าเร ตัวถัดไปชื่อว่าเร อ่าต่อไปไปดูบรรทัดที่สองค่ะบรรทัดที่สองห้องที่สี่โน้ตตัวแรกอยู่ใต้เส้นที่หนึ่งก็จะมีชื่อว่าเร ถัดไปจากเรค่ะเสียงสูงขึ้นไปจากเรอีกหนึ่งเสียงนะคะก็จะเป็นมี อ่ะและต่อจากมีอยู่ใต้เส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเร หัวคาบเส้นน้อยก็เป็นโด ต่อจากโดไปห้องที่ห้าเลยค่ะห้องที่ห้าโน้ตตัวแรกเป็นหัวสีขาวนะคะคาบเส้นที่หนึ่งชื่อว่ามี อ่ะต่อไปค่ะคาบเส้นน้อยสองตัวชื่อว่าโดโด ต่อไปดูห้องที่หกค่ะห้องที่หกโน้ตตัวแรกชื่อว่าซอ ต่อจากซอเป็นโด ต่อจากโดเป็นลา อ่าเด็กๆมองตามไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ไปดูตรงห้องที่เจ็ดค่ะห้องที่เจ็ดตัวแรก ซอ ตัวถัดไปเร ใต้เส้นที่หนึ่งชื่อเรอีกแล้วนะคะต่อไปห้องที่แปดค่ะห้องที่แปดชื่อว่าเรตัวแรกนะคะตัวถัดไปเป็นมี ถัดไปเป็นเร และตัวสุดท้ายของห้องที่แปดก็คือมี อ่ะข้ามไปห้องที่เก้าค่ะห้องที่เก้าลักษณะโน้ตแบบนี้ก็คือโน้ตตัวกลมนะคะแต่ว่าหัวของเขาอยู่ในตำแหน่งคาบเส้นน้อยเขาก็จะมีชื่อว่าโดอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นโดเสียงกลางนะคะเหมือนกับตรงห้องที่หนึ่งเห็นไหมคะเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเขามีเสียงที่ยาวกว่านะคะแต่เขาอยู่ตำแหน่งเดียวกันเขาก็จะชื่อเหมือนกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆถูกกันไหมคะอ่าใครที่เขียนโน้ตไม่ถูกไม่เหมือนครูแมวไม่เป็นไรนะคะให้เด็กๆลบแล้วเขียนใหม่ได้นะคะเพื่อที่เราจะได้มาเล่นโน้ตกันได้อย่างถูกต้องทุกคนนะคะ ไปฝึกร้องโน้ตกันค่ะเด็กๆ โดโดซอ โดลา
โซ เร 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 มี เร โด มี โด โด โซ โด ลา โซ เร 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 มี เร มี โด
เด็กๆร้องโน้ตค่ะ
Play.
อีกรอบค่ะเด็กๆ
Play.
การฟังและร้องระดับเสียงโน้ต
อ่าเด็กๆทุกคนคะ พร้อมนะคะครูแมวก่อนนะคะครูแมวร้องว่า มีมีมีเด็กๆครูแมวมีมีโซ โซโซมีเด็กๆมีมีโซ โซโซลา ลาโซมีอ้าว มีโซมี มีโซลา ลาลาโด โดลาโซ โซลาโซ โซลาโด โดโดโด โอเคค่ะ
ไปร้องเพลงกันต่อเลยนะคะ